เหมือนไอ้นี่เลยค่ะอาจารย์ ลงใต้ ญาติที่ใต้เล่าให้ฟังว่าเขาจะตัดถนนใหม่ และอาจารย์ที่ตรงนั้นนะบันนั้นเราก็เข้าใจว่ามันเป็นของเรามาโดยตลอดปรากฏไม่ใช่มันเป็นของรัฐแล้วที่ตรงนั้นน่ะดันไปสร้างสวนปาล์มไว้แล้วเออไปสร้างสวนปาล์มไว้แล้วจ้าแล้วรัฐจะมาเวนคืนจะทำถนนตัดใหม่ที่สุราษฎร์นะคะ ปรากฏ ตกลงกันไปมาเขาก็เลยไม่ทำเกาะกลางถนนแต่เขาเหลือพื้นที่สวนปาล์มของญาติอาจารย์ไว้เป็นเกาะกลางถนนกลายเป็นว่าเกาะกลางถนนตรงนั้นเป็นสวนปาล์มว่ะ ไม่ได้เป็นเกาะหนึ่งขึ้นมาแต่เป็นหลุมลงไปเหมือนเป็นพื้นที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่ามันเป็นระยะทางแบบแนวยาวสวนปาล์มก็ยังมีก็ยังมีต้นปาล์มอยู่ตรงนั้นประมาณเอ่อสองต้นแล้วก็ลึกลงไปเป็นสองต้นคู่กันนะคะเป็นต้นคู่แล้วก็ยาวไปเป็นแทนเกาะกลางและถามว่าเรายังสามารถไปกบเอ้ยไปกบไปเก็บผลผลิตตรงนั้นได้ไหมได้ เขาก็ยังอนุญาตให้เรายังเหลือสวนปาล์มเบาๆของเราอยู่นิดนึงก็น่ารักนะเขาก็ยังเห็นว่าเราก็ครอบครองพื้นที่ตรงนี้มาแบบยี่สิบสามสิบปีแล้วอะแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็หากินกับตรงเนี้ยค่ะพอคุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวเหลือที่ไว้ให้ก็ได้ทำเป็นเกาะกลางไปเลยแล้วกันนะคะก็น่ารักดีก็คือเราก็ยังสามารถไปเก็บพืชผลตรงนั้นได้อยู่นะคะบางครั้งเราเวรโดนเวรคืนนะคะอย่างตรงนี้เลยไม่ต้องไกลไหนเลยสี่แยกวุ่นวาย ข้างๆร้านป้าจอย แต่ก่อนอะร้านข้างๆร้านป้าจอยที่ตรงหัวมุมมาลูกมันมีร้านอาหารตามสั่งกับร้านราดหน้าหรืออะไรสักร้านนึงอะตอนนี้ถูกเวรคืนพอที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของหลวงไม่ใช่ที่ส่วนบุคคลค่ะ นะคะถูกเวรคืนไปแล้วนะคะมองอาจารย์มองทุกวันเหมือนตอนนี้เขาก็ปรับเป็นเป็นเหมือนฟิตเนสน่ะฟิตเนสสาธารณะค่ะที่มันเป็นมันเป็นเครื่องเล่นน่ะเครื่องเล่นของเหมือนเครื่องเล่นเด็กเล่นน่ะเออหนักๆอ่ะอยู่ตรงนั้นนะคะเหมือนเหมือนให้เป็นสาธารณะให้กับชาวบ้านหรือคนในหมู่บ้านไปนะคะ ต่อมานะคะ ส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องค่ะส่วนงานราชการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขนส่งนะคะก็จะมีตั้งแต่กรมทางกรมขนส่งทางบกกรมทางหลวงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะค เขาก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป นะกรมขนส่งทางบกก็คือดูเรื่องของใบอนุญาตขับขี่การจดทะเบียนการต่อพรบอะไรต่างๆไปกรมทางหลวงก็จะดูในเรื่องของการใช้ถนนนะคะน้ำหนักเกินไหมนะคะเอ่อขับเร็วเกินไปไหมนะคะแล้วก็บำรุงรักษาถนนไป ส่วนตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือดูเรื่องการบังคับใช้กฎหมายจราจรนะคะก็คือตรงนี้เด็กต้องรู้เอาไว้นะคะนี่เป็นต่อให้ไม่ต้องเรียนโลจิสติกแต่เราเป็นคนใช้รถใช้ถนนเราก็ควรจะรู้ไว้เป็นกฎหมายนะลูกนะต่อมานะคะสถานีขนส่งสินค้า นะคะสถานีขนส่งสินค้า Truck Terminal นะคะในบ้านเรากรุงเทพมหานครก็มีตามนี้เลยลูกมีสถานีขนส่งสินค้าพุทธมณฑลนะคะอยู่ทางตะวันตกของกรุงเทพนะคะ ไปถึงภาคใต้นะคะจังหวัดทางภาคตะวันตกทั้งหลายนะคะแล้วก็จะมีคลองหลวงใกล้ๆเรานี่แหละนะคะแล้วก็ออกไปทางร่มเกล้าไปทางตะวันออกร่มเกล้าก็อยู่แถวลาดกระบัง นู่นเลยค่ะสมุทรปราการนะคะบางนงบางนาออกไปทางนู้นหรือถ้าเป็นสถานีขนส่งสินค้าในภูมิภาคก็จะกระจายตัวอยู่ตามจังหวัดใหญ่ๆเห็นไหมลูกเชียงใหม่นครสวรรค์ขอนแก่นโคราชหาดใหญ่หรือสงขลานั่นเองหาดใหญ่ไม่ใช่จังหวัดเนาะหาดใหญ่ไม่ใช่จังหวัดนะคะหาดใหญ่มันอยู่ในสงขลานะคะเด็กๆเพราะมันจะดูแบบเป็นเหมือนจังหวัดเลยใช่ไหมจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ แล้วก็ หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ประกอบการขนส่งจริงๆสไลด์นี้มันควรจะมีอยู่ก่อนหน้าสไลด์เมื่อกี้นะคะมันอาจจะผิดพลาดนิดนึงหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ประกอบการขนส่งผู้ประกอบการขนส่งมีหน้าที่อะไรตามพรบตามกฎหมายนะ เมื่อกี้เราฟังพรบ ไปว่าเขาทำออกมาเพื่ออะไรใช่ไหมคะมีหน้าที่อะไร แต่อันนี้ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นเจ้าของรถเราเป็นผู้ให้บริการตามพรบต่างๆตามกฎหมายต่างๆเรามีหน้าที่อะไรนะลูกนะถ้าตามพรบการขนส่งทางบก ผู้ประกอบการขนส่งทำหน้าที่ให้บริการขนส่งและก็เรียกเก็บค่าบริการตามกฎหมายตามมาตรฐานราคาที่ตั้งเอาไว้ แล้วก็มีตามกฎหมายต้องมีการชดใช้ค่าใช้จ่าย ด้วย มีมีสำรองเอาไว้อะค่ะต่อให้จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่เกิดก็ตามถ้าไม่เกิดก็ดีไปผู้ประกอบการก็ไม่ต้องเสียต้นทุนแต่ถ้าเกิดคุณต้องมีการชดใช้เยียวยา รับประกันนะคะรับประกัน นะคะ หรือข้อที่สองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ผู้ประกอบการขนส่งนะคะจะต้องส่งของตามปลายทางที่ระบุเอาไว้ในสัญญา เขาฟ้องร้องกันเยอะนะคะคุณไปส่งผิดที่คุณไปส่งไม่ถูกที่แล้วคุณดึงดันนะคะค่าใช้จงค่าใช้จ่ายต่างๆคือมันก็มีเรื่องมีราวกันใหญ่คดีเหมือนกันออกเอกสารไม่ถูกนะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันคิดแพงเกินไปอะไรพวกนี้นะคะก็เขาก็สามารถที่จะเรียกร้องได้ตามกฎหมาย หรือข้อที่สามอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสัญญาขนส่งสินค้าทางถนนผู้ประกอบการขนส่งต้องรับผิดชอบนะคะทำหน้าที่รับผิดชอบผู้รับขนส่งและผู้ส่งของรวมกันทั้งการใช้เอกสารขนส่งด้วยนะคะเขาจะต้องรับหน้าที่ในการรับขนรับส่งดูแลเรื่องเอกสารทุกอย่างโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันเป็นการขนส่งระหว่างประเทศหรือเป็นการขนส่งสินค้าข้ามแดนเอกสารมันจะเยอะจุกจิกมากค่ะมันต้องมีใบประกันมีใบกำกับทุกอย่างมีใบอนุญาตมีใบรับรองนะคะทุกอย่างก็คือต้องเป๊ะคุณต้องทำหน้าที่เอกสารด้วยคุณต้องเคลียร์เอกสารด้วยคุณต้องจัดเอกสารให้ครบตามตัวบทกฎหมายด้วยถ้าเป็นผู้ประกอบการขนส่ง ถือว่าคุณเชี่ยวชาญและรู้เรื่องมากกว่าลูกค้าอยู่แล้วเอกสารมาต้องครบถ้าไม่มีเอกสารตามนั้นมันอาจจะเป็นการลักลอบสินค้าเข้าลักลอบเอาเข้าเอาออกนะคะมันอาจจะไม่ดีนะคะอาจจะส่งผลเสียได้
Hold up, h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 old up. Hey, for my and we saw, we don't.